Morning จ้ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูจ๋ามีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างโมเลกุลโคเวเลนต์มาฝากพวกเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ดูรูปร่างโมเลกุลจากลูกโป่งกันอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้นะคะแตกต่างจากเมื่อวานยังไงนะคะ นั่นก็คือว่าวันนี้ค่ะครูจ๋าพามาดูเกี่ยวกับเรื่องของ กรณีมี lone pair จ้ะวันนี้ค่ะนะคะ เด็กๆคะสีส้มนะคะ คือแขนปกติคือ B ค่ะนะคะ แล้วก็สีเขียวค่ะแทน lone pair ครูจ๋าขา lone pair คืออะไร lone pair ก็คืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ทีนี้ก่อนที่จะไปดูนะคะครูจะอธิบายก่อนว่าถ้ามันมี lone pair นะคะลูกตัวของ lone pair ค่ะ มันจะมีความสามารถในการกดแขนพันธะของเราเนี่ยให้หุบขาลงชิดกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ เช่นค่ะ จากเดิมนะคะตัวนี้ค่ะตระกูลแรกนะคะที่เราพามาดูค่ะคือ A B 3จ้า เด็กๆคะในการคิดว่าแต่ละตัวนั้นมาจาก A B อะไรหนูลองดูนะ อันนี้ A B 2 E เขามาจาก 3 แขน เอ๊ะ มาจาก 3 แขนได้ยังไง ก็คือ AB 2บวก E 1ก็คือเดิมมาจาก 3 แขน AB 3เนี่ยมันก็คือสามเหลี่ยมแบนราบแบบนี้ถูกไหม ถ้าให้ 1 แขนค่ะเป็น E lone pair ค่ะ เขาก็จะเหลือแค่ A B 2 E โดยที่เราจะมองไม่เห็นตัวนี้สมมุติว่ามองไม่เห็นนะคะ เราก็จะพิจารณาเฉพาะแขนของเขาแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น มุมงอ V shape นั่นเองจ้า ครูจะพาไปดูเกี่ยวกับเรื่องของอีกหนึ่งชุดนะคะ AB4 ค่ะ ตัวที่มาจาก AB4 นะคะลูกอย่างตัวนี้ค่ะนะคะ สีส้ม 3 ค่ะ 1 2 3 เห็นใช่ไหมแล้วก็ lone pair 1 ตัวนะคะ ตระกูล AB4 มันจะเริ่มจาก AB3 E นะคะ3บวก1เป็น 4 เพราะฉะนั้น AB3E มาจาก AB4 ดังนั้นค่ะนะคะ แนวความคิดก็คือว่า AB4 นะคะ รูปร่างโมเลกุลเขาจะเป็นทรงสี่หน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเรามองให้ 1 แขนนะคะเป็น lone pair เราก็จะเจอ 1 2 แล้วก็ 3 ค่ะนะคะ โดยที่ตัวของ lone pair มันจะกดแขนนะคะ พวกนี้ลงตัวสีส้มลงนะคะ นิดนึงค่ะลูกนะคะ ดังนั้นตัวฐานนะคะที่กลายเป็นทรงสี่หน้าค่ะ เขาก็จะเหลือแค่รูปทรงพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนั่นเองจ้า โอเคไหมนะคะ มองออกหรือเปล่าเอ่ยนะคะ นี่นะคะลูก โมเลกุลต่อไปค่ะนะคะนี่คือ A B 2 E 2นะคะก็คือมาจาก A B 4ถูกไหมลูกนะคะ2แขนค่ะนะคะบวกกับ2 lone pair lone pair ค่ะนะคะเป็น A B 2 E 2เด็กๆคะนะคะสีเขียวคือ lone pair ถูกไหมลูกนะคะสีส้มคือแขนของมันปกติแล้วนะคะ AB 2 E 2ค่ะมาจาก4แขนซึ่งมันก็คือทรงสี่หน้าถูกไหมนะคะทีนี้ถ้าเรามองสีเขียวค่ะเป็น lone pair ซะเราก็จะมองไม่เห็นเขาเราจะเห็นเพียงแค่สีส้มดังนั้นค่ะนะคะตัวสีส้ม2ตัวนี้นะคะเขาจัดมุมเป็นมุมอะไรพอจะดูออกหรือเปล่าลูกมี A อยู่ตรงกลางนะอันนี้คือแขนมันก็คือ AB 2 E 2นะคะไม่ว่าจะพลิกไปทางไหนหนูลองดูลูกนะคะครูจะลองเอาสีเขียวลงนะคะสีส้มลงมุมมันก็ยังคงคล้ายอันเดิมถูกไหมลูกนั่นก็คือเป็นลักษณะของมุมงอนั่นเองนะคะ A B 2 E 2ค่ะมุมงอนะคะลูกเห็นไหมลูก ประมาณ นี้นะคะ สำหรับโมเลกุลนี้ค่ะลูกนะคะมันคือ A B C E มองออกหรือเปล่าเอ่ย A B C E นะคะ1 2 3 4นะคะแล้วก็มี E ค่ะนี่คือมาจาก A B 5ถูกไหมปกติแล้ว A B 5มันก็คือพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมค่ะลูกนะคะเราจะให้แขนที่เป็น120องศาเนี่ยตัวหนึ่งนะคะตัวสีเขียวนี้กลายเป็น lone pair ถูกไหมนะคะเพราะว่า lone pair นะคะมันจะต้องเป็นแขนที่ห่างกันมากที่สุดเด็กๆคะพอสีเขียวกลายเป็น lone pair พอจะมองออกหรือเปล่าเอ่ยนะคะว่าสีส้มที่เหลือนะคะเขาจะอยู่ในรูปทรงอะไรถ้ามองแบบนี้มองไม่ออกใช่ไหมครูจะตีลังกาตะแคงให้ฟรืบ สมัยเด็กๆเคยเล่นกันหรือเปล่าเอ่ยนะคะสองขานี้เป็นขาตั้งค่ะคนหนึ่งนั่งซ้ายคนหนึ่งนั่งขวาแล้วก็โยกเยกเอ่ยมันก็คืออะไรนั่นเองนะคะมันคือกระดาน6ค่ะ A B C E นะคะกระดาน6หรือจะเรียกได้ว่าเป็นทรงสีหน้าบิดเบี้ยวก็ได้จ้า ตระกูล AB5 อีกครั้งค่ะลูกนี่คือ AB3E2 นะคะเอ๊ะมองออกหรือเปล่าเขาคือรูปร่างอะไรคะลูกนะคะ AB3E2 นะคะเดิมมันก็คือ AB5 เพราะฉะนั้น AB5 คือพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมแต่เมื่อให้เขาเป็น lone pair ตัวที่จะเป็น lone pair นะคะลูกอย่าลืมนะมันจะต้องเป็นมุมที่อยู่ไกลกันมากที่สุดในที่นี้เอามุม120องศาค่ะนั่นก็คือสามเหลี่ยมที่อยู่ตรงกลางนะคะไปเป็น lone pair 2คู่นะคะก็คือ2ตัวนี้ดังนั้นตัวที่เหลือค่ะนะคะหนูจะเห็นว่ามันคล้ายๆกับอะไรคะรูปตัว T ถูกไหมเพราะฉะนั้น A B 3 E 2มันคือรูปตัว T นั่นเองจ้า AB5 อีก 1 ชุดค่ะลูกนี่คือ AB 2 E 3 สังเกตว่านะคะครูจ๋าเอาตัวที่เป็นแขนที่มุมไกลกันมากที่สุดนะคะเป็น lone pair เพราะฉะนั้น 3 ตัวนี้นะคะที่เป็นมุม 120 องศาค่ะให้เขาเป็น lone pair ทั้ง 3 ตัวเลยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสีส้มนะคะเหลือบนเหลือล่างเขาก็คือรูปทรงอะไรนั่นเองให้ดูชัดๆอีกหนึ่งรอบมันคือรูปอะไรคะลูกมองออกไหมเส้นตรง linear ค่ะ เห็นไหมเพราะว่ามีทั้งอะไรคะ1 2 แล้วก็ 3 นะคะที่เป็น lone pair กดทับอยู่นะคะอ่ะจัดรูปทรงให้เรามองเห็นตรงๆชึบแบบนี้เห็นไหมลูกนี่คือ AB 2 E 3 ค่ะเป็นเส้นตรง linear ค่ะ มาถึงตระกูล AB6 จ้าลูกโป่งไม่พอค่ะลูกขออนุญาตใช้สีเขียวตัวนี้นะคะเป็นสีส้ม
นะมองให้เป็นสีส้มนะ
ค่ะตัวแรกค่ะครูจะนำเสนอ A B 5 E จ้านะคะอย่าลืมว่าตัวนี้เป็นสีส้มนะส่วนสีเขียว lone pair อยู่ข้างล่างค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะหนูจะเห็นว่าถ้าเป็น A B 5 E นะคะ lone pair อยู่ข้างล่างเราก็จะมองตัวนี้ 1 2 3 4 และ 5 แขนนี้นะคะเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนั่นเองจ้านะคะนี่คือ square pyramidal ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ A B C E 2 อันนี้นะคะสีเขียว 2 ตัวนี้เป็น lone pair ได้แล้วจ้านะคะจะเห็นว่าถ้าเป็น A B C E 2 มาจาก A B 6 อีกแล้วใช่ไหมนะคะเด็กๆคะตัวสีส้มค่ะ 1 2 3 และ 4 A B 4 โดยที่มี lone pair กดบนและกดล่างอยู่หนูจะเห็นว่าเขาคือสี่เหลี่ยมแบนราบจ้า ดอกไม้ของครู สี่เหลี่ยมแบนราบนี้นะคะ square planar จ้าลูก